ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวเลี้ยงงัวครับ มื้อนี้สิพา มายกงัวครับ เป็นไข้ขาแข็งลุกบ่ขึ้นครับพี่น้อง มื้อที่แปดแล้วครับแต่ว่าก็เอาลุกซุมื้ออยู่ครับ ให้มันลุกย่างแต่ว่า ยังเจ็บขาอยู่ เดี๋ยวเบิ่งวิธีการ ห้อยผ้าเนาะครับเนาะ ครับ จอยแฮงครับมื้อนี้ บ่ค่อยกินอาหารนะครับ มันถืกฝนเมื่อคืน <laughs> กางร่มให้บ่ทัน ถืกฝนแป๊บหนึ่งทั้งอากาศหนาวทั้งฝนนะครับ มีอาการสั่นมาอีกก็เลยฉีดยาให้มัน ฉีดยาแก้ไข้ลดไข้ครับ ยังสั่นอยู่ ให้อาหารข้นก็ค่อยเลียหน่อยๆหญ้าก็บ่ค่อยกิน แต่ถ้ายืนได้มันสิเล็มดีอยู่ครับ ถืกฝนน้อยหนึ่งเมื่อวานบ่ได้ฉีดยาต่อเนื่อง ฉีดมาได้สามมื้อ ก็เลยหยุดเห็นเพิ่นบ่ไข้นะก็เลย หยุดยาไปก่อน เช้ามาคือนอนสั่น หน้าสั่นก็เลยฉีดยาให้อีกครับ เดี๋ยวสิเอามันลุกครับ เบิ่งวิธีห้อยผ้ากันครับ ครับ เดี๋ยวคล้องขาหน้าก่อนครับ หาผ้ามา จับขาหน้าคล้องก่อน ตอนนี้คล้องแต่ขาหน้าครับ สองข้าง ลูกเท้าอึ๊บ สองขาหน้าได้สองข้างครับ ก็มามัดใส่เสือกเส้นหนึ่งครับเส้นใหญ่ๆอยู่นี่ละ เส้นที่สามารถรับน้ำหนักงัวได้เนาะครับเนาะ จากนั้นก็คล้องขาหลังครับ ขาหลังก็คล้องเอาแต่ ช่วงนี้ครับสองข้าง คล้องข้างข้างหนึ่งก่อนครับเดี๋ยวค่อยพลิกตัว ครับ นี่มาไล่นี่ครับ จากนั้นก็พลิกตัวไปข้างนี้ครับ ของขาหลังครับ ปั๊บ ขาหลังแล้วก็มามัดเสือกครับ ตัวนี้ก็มัดติดกันก่อนก็ได้ สองข้างมัดติดกันให้แน่นครับ แล้วเสือกใหญ่เฮามัดไว้เลย สำนี้ก็อยู่แล้ว มันด้านท้ายเฮาสิรัดนี่ครับ รัดท้าย อืม รัดข้างล่างใต้ก้นมันนะครับ ยามยกขึ้นมันจะ บ่ได้ห้อยขาหลาย ส่วนเสือกเขามัด ข้างบนนำ บ่ให้มันหลุดน้อยหนึ่ง ครับ เรียบร้อยครับ จากนั้นเราก็จะหามหลอกครับ ครับ หลังจากนั้นเราก็ห้อย เสือกใส่หลอกด้วยครับ ให้มากข้างหลังหลายๆครับ เพราะว่าสัญชาตญาณงัวเวลาลุกมันจะเอาหลังลุกก่อนนะ นะครับก็ ล็อกเสือกไว้ก่อนครับ บ่ให้มันเคลื่อน ข้างหน้าเราต้องให้เขา ล่องมันครับ ล่องหัวไหล่มันสองข้าง ดูบ่ เดี๋ยวนะจ๊ะ อยากลูกอยู่ ลูกว่าท่านขึ้น เอาเข้าหัวไหล่มันก่อน มือที่สามมือ อ่ายืนเองมั้ย ฮึบเอออย่าอย่าอย่า อย่าอย่าอย่า ยืนได้แล้วครับ เพียงแต่มันบ่มีแห้ง สองมัน จางยืนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ สาธิตวิธีการ เอางัวลุกยืนนะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้องชาวเลี้ยงงัวไผมีประสบปัญหานะครับเนาะ ไผประสบปัญหา งัวล้ม หรือว่าเป็นไข้ขาแข็งครับลุกบ่ขึ้น เอาวิธีนี้ไปใส่ก็ได้ครับที่สำคัญก็มีขาหลอกกับหลอกนะครับ ซอยพยุงงัว สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ